إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى فإن التقوى زاد المؤمنين قال الله تعالى في القرآن الكريم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย กระผมขอเตือนตัวของกระผมเอง และ พี่น้องให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะแท้จริงการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ถือเป็นเสบียงที่ดีที่สุด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์กุรอานที่ว่าวะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาพวกท่านทั้งหลายจง ตระเตรียมเสบียง และแน่นอนเสบียงที่ดีที่สุด นั่นก็คือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัตตะกูนียาอุลิลอัลบาบ พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อข้าหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โอบรรดาผู้ที่ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดทั้งหลาย อายุฮัลมุมินูนอิบาดัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกท่านเคยได้ยินเรื่องราวนี้ไหมครับ พวกท่านเคยได้ยินข่าวของ หญิงสองคนนี้ไหมครับ คนหนึ่ง เป็นคนที่ มีความขยัน มีความขมักเขม้น ในการประกอบอามัลอิบาดะห์ ถือศีลอด ละหมาด บริจาค แต่ในขณะที่สุดท้ายแล้วเขาต้องตกไปเป็นชาวนรก ในขณะที่ ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ ละหมาด ถือศีลอด น้อยกว่า บริจาคน้อยกว่า แต่เขานั้นได้เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีรายงานจาก ท่านอิหม่ามบุคอรี ในหนังสือ อะดับิลมุฟรัด รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กีละลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยารอซูลุลลอฮ์ บรรดาซอฮาบะห์นี่ครับได้มากล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ อินนะฟุลานะ ตะกูมุลไลล วะตะซูมุนนะฮาร วะตัฟอัลวะตะซัดดัก ซอฮาบะห์เนี่ยได้กล่าวถึงหญิงคนหนึ่งแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อ อินนะฟูลานะหมายถึงว่าอิมรออะห์มะอรูฟะ รู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใครแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อว่านางมีนามว่าอะไร ซอฮาบะห์ได้กล่าวกับท่านนบีว่านางนั้นได้ถือศีลอด ในยามค่ำคืน นางนั้นได้ละหมาดในยามค่ำคืนและในตอนกลางวันนางก็ถือศีลอด และประกอบอามัลอิบาดะห์ต่างๆวะตะซัดดักแล้วก็บริจาคทาน วะตุซีจีรอนะฮาบิลิซานิฮา แต่ในขณะเดียวกันนั้นนางก็ ทำร้าย เพื่อนบ้านของนาง ด้วยกับคำพูดที่ไม่ดีด้วยกับการนินทา ด้วยกับการ ดูหมิ่น ศักดิ์ศรีของเพื่อนบ้านพี่น้องของเขา ด้วยกับการให้ร้าย فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا خير فيها ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าลาค็อยรฟีฮา ไอ้ที่เขาทำมา การละหมาด ไม่ว่าจะเป็นละหมาด ฟัดดู ละหมาดกิยามุลเลน นะครับสุนนะห์ต่างๆอิบาดะห์ต่างๆการถือศีลอดต่างๆที่เขาขมักเขม้นเพียรพยายามทำมันมาไม่ว่าจะเป็นการบริจาค ลาค็อยรฟีฮา มันไม่ได้เกิดผลดีอะไรกับเขาเลยเพราะสุดท้ายแล้ว เขาต้องตกไปเป็น ชาวนรก ด้วยกับ การปฏิบัติตัวของเขาด้วยกับคำพูดของเขาที่ นินทาว่าร้ายใส่ร้ายเพื่อนบ้านของเขาพี่น้องของเขา กอลู วะฟุลานะ ตุศ็อลลิลมักตูบะ วะตะศ็อดดะกะบิอัธวารินอัยบิชัยอินซะฮีดินวะลาตุซีอะฮัดัน ในขณะที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เขารักษาหน้าที่ของเขาเพียงแค่การละหมาดให้ครบ5เวลา แล้วก็บริจาคทาน ในสิ่งที่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ เขาไม่ได้ไป ทำร้ายผู้ใด ไม่ได้ไปว่าใคร ไม่ได้ไปนินทาใคร ไม่ได้ไปใส่ร้ายใครไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใด فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي من أهل الجنة ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงบอกว่านางนั้นเป็นผู้ที่ ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานางนั้นเป็นผู้ที่ ได้เป็นหนึ่งในชาวสวรรค์ อายุฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผู้ใดก็ตาม ที่ ไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ ไปสร้างความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นในด้านพฤติกรรมที่ไม่ดีการกระทำที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่ดีการพูดจาใส่ร้าย การเอาเกียรติของพี่น้องมุสลิมมาพูดจาล้อเล่นกัน เป็นที่ตลกขบขัน โดยไม่มีการให้เกียรติพี่น้องของเขานั้น ย่อมเป็นการอาธรรมเป็นการประพฤติ ปฏิบัติบาปที่ใหญ่หลวง อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้บอกว่ายังไงครับ วัลลซีนยุซูนัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาต บิฆอยริมักตะซบูฟะกอดอิห์ตะมะลูบุฮตานะวะอิษมันมุบีนา และบรรดาผู้ที่เขาได้ ให้ความเดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนให้กับบรรดาไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาชายหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาหญิง อาจจะนินทาอาจจะให้ร้าย ในสิ่งที่เขาไม่ได้กระทำ ฟะกอดอิห์ตะมะลูไอฟะกอดอิรตะกะบูเขาได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ น่ารังเกียจ ท่าน อายาตนะครับท่านฟุฎอยบินอายาต ได้บอกว่า ถ้าหากว่าการรังแกสุนัข การไปทำร้ายสุนัขเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่ผิดแล้วศาสนาก็ไม่ได้อนุมัติให้ทำสิ่งนั้นแล้วเนี่ย การที่ คนคนหนึ่งจะไปทำร้ายพี่น้องผู้ศรัทธาของเขานั้น มันเป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังยิ่งกว่าการที่เขานั้น อะไรครับจะต้องห้ามระวังไปทำร้ายสุนัขซะอีกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสภาพสถานะเกียรติยศของผู้ศรัทธานั้นมันมีความสูงส่ง มันจะต้องได้รับการคุ้มครองมันจะต้องได้รับการปกป้องจะเอามาพูดจาใส่ร้ายเอามาล้อเล่นเอามานินทามันเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ห้ามไว้ อย่างเด็ดขาด อายุฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์ ผู้ใดก็ตามนะครับ ที่เขายังไม่ หยุดพฤติกรรมอันเลวร้ายนี้ ยังไม่หยุดทำให้ พี่น้องของเขาได้รับความเดือดร้อน ขอให้ ฟังหะดีษบทนี้ไว้ให้ดี กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะตัดรูนะมัลมุฟลิส ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ณที่ตรงนั้นว่า พวกท่านรู้ไหม พวกท่านทราบไหมว่าใครคือผู้ที่ล้มละลาย กอลูอัลมุฟลิสุฟีนามันลาดิรฮะมะละฮูวะลามะตะ บรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็บอกว่า คนที่เขาล้มละลายนี่คือคนที่เขา ไม่เหลือ แม้กระทั่งดิรฮัมเดียวไม่เหลือสตังค์สักบาทเดียวสักแดงเดียวสักสลึงเดียวแล้วก็ไม่เหลือข้าวของเครื่องใช้อะไรเลย นั่นบรรดาซอฮาบะห์มีมุมมองไปในเรื่อง ของดุนยา นะครับว่า ไม่มีทรัพย์สินเงินทองเหลือเลยบรรดาซอฮาบะห์มีมุมมองไป ในเรื่องของดุนยา ฟะกอละท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่ายังไงครับ อินนัลมุฟลิซะมินอุมมะติ ยะตียะมัลกิยามะห์ คนที่ล้มละลายจากประชาชาติของฉันของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย คือคนที่เขาทำไมครับยะตียะมัลกิยามะห์ บิศอลาติน วันกิยามะห์นี่มาพร้อมกับการละหมาดที่เขามั่นใจว่าเขาทำมันมามาก วะซิยามิน มาพร้อมกับการถือศีลอดที่เขามั่นใจว่าเขาอยู่ในโลกดุนยาในเดือนรอมฎอนเขาก็คือถือศีลอดไม่ขาดและ ถือศีลอดซุนนะห์เขาก็ปฏิบัติอยู่เป็นเนืองนิดอยู่เป็นประจำ วะซะกาติน มาในวันกิยามะห์ก็มีบัญชีว่าจ่ายซะกาตครบไม่เคยขาด บริจาค อยู่เป็นประจำ วะยะตีกัดชะตะมะฮาซาวะกซฟะฮาซาวะอะกะละมาละฮาซาวะซฟะกะดะมะฮาซาวะฎรบะฮาซา แต่เขาไม่รู้ตัวว่าที่เขาปฏิบัติมาทั้งหมดนั้นน่ะ มันมีหนี้ที่จะต้องใช้ เขาเคยไปทำอะไรไว้ เขาเคยไปด่าใครไว้เขาเคยไปนินทาใครไว้เขาเคยไปพูดจาให้ร้ายใครไว้ ไป ละเมิดทรัพย์สินของผู้อื่นไว้ ไปทำร้ายให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเลือดตกยางออกไปทุบตีทำร้ายใครไว้ ฟะยุอตาฮาซามินฮัสนาติฮิวะฮาซามินฮัสนาติฮิ ความดีที่เขาได้ประกอบมาในโลกดุนยา ละหมาด ถือศีลอด ซะกาตบริจาคทานต่างๆก็จะถูกนำมันไปให้กับคนที่เขาได้ทำร้ายไว้ ก็จะถูกยกบัญชีความดีที่มีอยู่ของเขานั้นไปให้กับคนที่เขาได้เคยด่าไว้ ไปให้กับคนที่เขาได้นินทาไว้ ไปให้กับคนที่เขาได้ใส่ร้ายไว้ ฟะอินฟะนิยัตฮัสนาตุฮุกอบลอันยุกฎอมาอะลัยฮินะ แต่ถ้าเขามีหนี้เยอะนะเขาไป พูดจาใส่ร้ายทำร้ายใครไว้เยอะเนี่ย ความดีมันไม่พอที่จะเอาไปให้เขาเนี่ยจะต้องทำยังไงล่ะ อุคิซะมินคอตายาฮุมฟะตุริฮัตอะลัยฮิซุมมะตุริฮะฟินนาร์ ในเมื่อความดีมันไม่พอที่จะไปชดใช้ ในเมื่อความดีที่มันไม่พอจะไปลดล้างหนี้ของเขา เขาก็ต้องไปเอาความชั่วของคนที่เขาได้เคยด่าไว้ ของคนที่เขาได้เคย ละเมิดสิทธิไว้ เคยนินทาไว้เนี่ยเอาความดีของเขามาแบกรับไว้ ลำพังความดีของตัวเองเนี่ยมันก็ไม่เหลือแล้ว แต่ยังไม่ได้นับบัญชีความชั่วเนี่ยว่ามันมีมากเท่าไหร่ยังไม่ทันจะได้ลบล้างกัน ก็ต้องมาแบกรับความชั่วของคนอื่น แล้วก็ต้อง ถูกลงโทษ ในไฟนรกถูกลากลงโทษสู่ไฟนรก ولهذا قال نبينا صلى الله عليه وسلم عن تلك المرأة الصوامة القوامة และนี่ก็คือเป็นหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นได้ชัดว่าท่านนบีได้พูดถึงผู้หญิงคนแรก ที่บอกว่าละหมาดอย่างมาก ถือศีลอดอยู่เป็นประจำ แต่สุดท้ายแล้วเขาต้องตกไปอยู่ในนรกเพราะว่าเขาไป ทำร้ายเพื่อนบ้านของเขาด้วยกับลิ้น นะด้วยกับคำพูดที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว อายุฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราจะต้อง ระมัดระวัง เราจะต้อง นึกอยู่ตลอดเวลาในสิ่งที่เราได้พูดออกไปในสิ่งที่เราได้แสดงพฤติกรรมออกไปว่ามันจะไปทำร้ายใครหรือเปล่าว่ามันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครหรือเปล่า และเราจะต้องนึกอยู่เสมอว่าเรานั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปยืนต่อหน้าพระองค์เพื่อที่จะรับการพิพากษาอัลลอฮฺได้บอกว่ายังไงครับลิยจซิยัลลซีนะอาซาอูบิมาอามิลูคนที่เขาได้เคยทำเลวไว้ทำไม่ดีไว้เนี่ยเขาจะต้องได้รับการพิพากษาการตอบแทน วะยจซิยัลลซีนะอัฮซะนูบิลฮุสนาส่วนคนที่เขาได้รับ ส่วนคนที่เขาได้ประพฤติดีปฏิบัติดีเขาก็จะได้รับ คุณงามความดีเป็นการตอบแทนอัลลอฮุมะอัศลิฮลนะชะนะนากุลละวะลาตะกิลนาอิลาอันฟุซินาฏรฟะอะอิน อะกูลฮาซัลกอลวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัม ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون عباد الله اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلانية والغيب والشهادة مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะต้องสำนึกอยู่เสมอว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสอดส่องเรา ไม่ว่าเราจะไปอยู่ในสถานที่ลับ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ในสถานที่แจ้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงได้ยินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเห็นในทุกๆสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติ อายุฮัลมุมินูนะอิบาดัลลอฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ และสิ่งหนึ่ง ที่พอจะเป็นตัวช่วย ให้กับเรา ในการที่เรานั้นจะยับยั้ง คำพูดของเรา ไม่ให้ไปติฉินนินทาพูดจาใส่ร้ายให้กับใคร นะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วยกับลิ้นของเรา เราจะต้องทำไมครับเราจะต้องนับว่าคนเหล่านั้น ถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่าเราเราจะต้องนับเขา ว่าเขาอยู่ในสถานะเหมือนกับ พ่อเหมือนกับปู่ของเรา คนที่เขามีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเรา เราจะต้องนึกและจะต้องให้ความสำคัญเหมือนกับเขานั้นเป็นพี่น้องของเราคนที่เขามีอายุน้อยกว่าเรา เราจะต้อง นึกว่าเขานั้นเป็นลูกเป็นหลานของเรา ถ้าหากว่าเรานึกได้เช่นนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่นินทาเขาเราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้เขาเราจะไม่ ประพฤตินะครับในสิ่งที่ไม่ดีกับเขา มีรายงานจากท่านมุฮัมมัดบินกะบอัลกุรอดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ในคำสั่งเสียของท่านนะครับให้กับท่านอุมัรบินอับดุลอาซิซรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลากล่าวอิซาอารัดตันนะญาต มินอาซาบิลลาฮิยอมัลกิยามะฮ์ ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะรอดพ้น จากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์แล้ว ฟะจอัลกะบีรัลมุสลิมีนะอินดะกะอะบัน ดังนั้นจงทำให้คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ ในบรรดามุสลิมที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีอายุเยอะกว่าท่านนั้นให้มีสถานะเหมือนกับพ่อของท่านแล้วท่านก็จะไม่ประพฤติไม่ดีกับพวกเขาเหล่านั้น วะอัลซะตุฮุมอินดะกะอะคัน คนที่รองลงมามีอายุ รุ่นราวคราวเดียวไล่ๆกันก็คิดซะว่าทำให้เขานั้นเป็นพี่น้องของท่าน แล้วท่านก็จะไม่ทำร้ายพวกเขาไม่ว่าจะเป็นทางกายทางพฤติกรรมหรือว่าทางวาจา วะศอกีรุอิบน นะครับวะศอกีรุฮุมอินดะกะ วะลาดัน และเด็กๆก็นับว่าให้นับว่าพวกเขานั้นเป็นลูกเป็นหลาน แล้วท่านนั้นจะสามารถที่จะระงับการทำร้ายไม่ว่าจะ ด้วยกับวิธีการใดก็ตามนั่นก็เป็นหนึ่งในคำวะซียะห์ที่ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซรอฮิมะฮุลลอฮุได้รับ ฉะนั้นแล้ว พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เรื่องการทำร้ายพี่น้องมุสลิม เรื่องการสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน นั้นมันเป็นเรื่องที่ใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนล่ะครับใหญ่ขนาดที่พอจะทำให้คนคนหนึ่งที่เขาเพียรพยายามในโลกดุนยานะครับทั้งชีวิตของเขาเพื่อที่จะละหมาดเพื่อที่จะซะกาตเพื่อที่จะถือศีลอดเพื่อที่จะทำคุณงามความดีบริจาคต่างๆกลับกลายเป็นผู้ที่ ไปพบ กับอัลลอฮ์นะครับไม่เหลืออะไรเลยแล้วเขาก็ต้องถูกลากลงสู่ไฟนรก وصلوا وسلموا رعاكم الله على محمد بن عبد الله كما أمركم الله بذلك في كتابه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وأبي الحسنين علي وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وعليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبعك رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا ولي أمرنا لما تحب وترضى وأعنه على البر والتقوى وسدده في أقواله وأعماله. اللهم وفق جميع ولاة أمر المسلمين للعمل بكتابك وتحمي شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم واجعلهم رحمة ورأفة على رعاياهم يا حي يا قيوم. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وأموالنا. اللهم وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونعوذ بك من شر ما علمنا، ونعوذ بك من شر ما عملنا، ونعوذ بك من شر ما لم نفعل. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله، دقه وجله، أوله وآخره، سره وعلنه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أن تنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.